โอ้กันปืนคอยเด้อเดี๋ยว
เดี๋ยว ดึง
เดี๋ยวจะบอกว่าพ่อลูกที่แบ่งกัน
ดึงเวลาจากหน่อยว่าออกมา
ถามว่าเพิ่นลุกแล้วดิ
ซาซาจากหน่อยไป
ปุ๊เอ๊ยยังไงเนี่ยปุ๊เนี่ย
ไปกัน
เออถ้าเป็นเบอร์เราไม่รับ
ม่านมากับกาบ้าน
ถ้าเป็นถ้าเป็นเบอร์เท่าเดี๋ยวถ้าเป็นเบอร์อ้ายหรือเบอร์กิ๊กโกเนี่ยบ่รับเลยเห็นบ่
รับคือเก่าแล้ว
เอ้ย
บอลอันนี้แล้ว
พอเอิญเบอร์เท่าเดี๋ยว เอาโทรศัพท์เท่าน่ะ
บอล อันนั้นนะก็เมื่อวานพุ่นจนได้บอก กันโทรหารับสายในเด้อ
เอาอีหยังเนี่ย
มันก็เลย
เอา
นี่เปิดคลิปไปซื่อๆดอก
เออนิสัย
คันเอาเบิ่งยุดคันเอาเบิ่งกัน
เปิดให้ไหม
จะเปิดคลิปในเฟซบ่รับเพราะว่าบ่ได้ยินเสียงแค่แต่เอาเครื่องนี้เปิด
อย่างขนาดใหญ่บ่
อืม
เอา
เอา
เฮ็ดงานนะเจ้าเด้อ
เอ้ยงานใจสุดเด็ดงาน
อันไปสุดใส่สุดเฮ็ดงานสิมานั่งถ่ายจังซี่บ่ได้มาถ่ายคลิปซื้อบ่ได้เด้ เฮ็ดไปเฮ็ดงานซอยกันเด้ทั้งแม่ทั้งลูกเด้แต่ฟาดเอาเด้
แล้ว
เออ
แล้ว
มันสิแซ่ฟาดเอาเด้
แซ่ฟาดเลยบ่
เออสิมาถ่ายคลิปซื้อบ่ได้เด้อ
ปาโถ
เออ
ไปไหนมาเมื่อวาน
เออได้จ้างบ่
อ่า
เที่ยวไหน
มันต้องมีต้องต้องมีค่าถ่ายเด้
ต้องมีค่าจ้างบ่
ต้องมีค่าถ่ายคลิปเด้
เออ
พอดีห้ามไปใส่ห้ามไปใส่จังน้อยนี่ก็จะสิยกแล้ว ห้ามไปใส่โดยเด็ดขาด
เออ ไอ้ที่เจ้าเบิ้งขาล่างแล้วขาเราถึงบ่
มันบ่เกี่ยวกับขาหรอก
เกี่ยวกับมือบ่
เออเกี่ยวกับใจ
สิโตนแล้วมาแล้ว แดดบ่ออกแต่ว่าขึ้นเลย
อุ้ยเราลืมเราเกือบนั่ง เออเราคิดว่ามันมีอันนี้ที่นั่งไงเกือบแล้วคิดเอ้ย
เออนั่งไปเลยนั่งไปเลย
เกือบแล้วสิ
โอ้โห
เอาได้ช็อตเด็ดพอดี
เกือบได้หามเลย จริงนะที่หันมาก่อน
อันนี้ผู้ใดนี่
เดี๋ยวน้ำก่อน
ฮะ ลูกใครอันนี้นะ
พี่โกไปไหน
อะไรนะ
พี่โก ไปไหนอ่ะ
เอาน้ำครับ
เออเผื่อพี่ขวดนึง
นี่กินข้าวปะกินยังกินข้าวกับอะไร
กินข้าวกับอะไรนะเมื่อกี้นะ
นี่กินข้าวเช้ากับอะไร
ปลา ปลาอะไรนะคะ
นั่นโอ้โหดูพ่อฟื้นเรียกพลังลมปราณ อ่ะวิทยายุทธ
โอ้
ปลา
เอาแล้ว
โอ้โหโอ้โห
เอาแล้ว ไปแล้ว
ไปแล้วโพ
สงสัยดู
โลสโล
เออ อ้าวสโลปวะบุ๊ฟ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 
อ้าวไปให้ลูกให้หลานมาไปเนาะพ่อเนาะ
ไป บุ๊ฟ
อย่าวิ่งอย่าวิ่งเดี๋ยวลื่นกรวด
พอ
อ่ะปุ๊น้ำให้หน่อยอ่ะ
เห็นบ้าน เห็นบ้างกับพอสเปรย์พอ เออสีหัวเสาไปพอ เด้
แลนไปแลนมาอยู่นี่แล้ว
เออดีก็อยู่ซื้อดิ สีหัวเสาแต่เราว่างๆแต่ว่าข้างล่างนี่วะ มันไม่ได้ไม่ได้เชื่อมหมดดิเปลือกยังไงก็ติดสีที่เก่าตัวสนิมติดขึ้นเนาะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube and Family นะคะ
ของไม่ของไม่สีรอดข้างล่างมันบ่ถือแล้ว
เบิดก็ซื้อมาอีก
เออ
มันไปที่มันสนิมมัน
เออเนี่ยห้อยตัวเนี่ยหัวเสาเนี่ยฉีดเลย
ถังขยะอยู่มองนี่เด้อนี่
เสา
มองนี่เด้อ
ตัวนี้เราจะเปลี่ยนใหม่
นี่แหละฉีดฉีดไปเลยเพราะว่าไอ้นั่นแหละ หัวเสาซุ้มหัวพุ่นน่ะพอให้ได้ฉีดอยู่พุ่นเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เชื่อมแล้วเพิ่นเชื่อมเต็มหมดแล้ว
โอ้มันยังบ่แล้ว
โอ้เพิ่นเชื่อมเต็มหมดแล้วมันบ่ได้มาแตะมันอีกหรอทั้งนี้นะ
โอ้เป็นตะเมื่อยนะ
ฉีดไล่ไปเรื่อยๆค่อยมันแห้ง
อันเมื่อกี้ยังเขินอยู่
เออมึงจะหาของอ้างอยู่ทางไหนเฮ็ดงาน
ยังเขินอยู่
ไอ้ก็แอดมินอยู่นี่นะ มึงก็อย่าทำท่าปานนั้นมึงอย่าทำท่าปานนั้น
ได้เนี่ย
ทำท่าอุ้มแอดมินยากเวียกบ้าบ้าบ่ได้โอ้ยมาอยู่กับลุงนี่ลูกมา
ได้ไหมอยู่กับลุงชิดไหม
ให้ลุงมีข้ออ้างลูก
อ่านใส่หัวแล้วอุ้ยเด็กจะปฏิเสธเลย
เออ
มิน เดี๋ยวพาไปเซเว่น
ได้ปะได้ไหม
ล็อกเด็กอีกแล้วล็อกเด็กอีกแล้ว
ไปกับลุงชิดไหม
ใกล้ๆบ่น่ะคือ
ล็อกเด็กอีกแล้ว
เดี๋ยวลุงพาไปเซเว่น
ไปกับลุงชิดไหม
จะมาว่าข่อยหนาคือโจรลูกเจ้าสิบ่มาหาโจรพุทธิดูนี่นะ
โอ้ยเร็วๆหรอก ไปกับลุงชิดไหม ไปไหม
โอ้ไม่ใช่สาเนี่ย
ขนาดนี้นะ
ฮะ
แอดมินหน่อยยังบ่ไปใกล้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ไอ้นุกทำงานก่อนลูก นะ ไปดูแมคโครให้หน่อย ไปดูแมคโครดูทำไมแมคโคร
โอ้จะให้เขาดูมา
ให้นุทำงานเลยให้นุทำงานเร็ว ไปไปแอดมินน้อยไปไปดูไปดูไป ทำไมอ่ะ ให้ไอ้นุมันทำงานลูกอย่าให้มันมีข้ออ้าง
อะไรนะมิน จะไปดูบ่
ปุ๊
ไปไป
นี่ไง
ไปปูพาไปไปแล้ว
ปุ๊
นะ
เกาะพอเกาะจากเสือเสร็จเกาะนุ
ไปไปกับปูไป
ตัวเลือกเยอะ
เออ
เฮ้
เออไปกับปูไปเออไป
ฉันบานตะกดตังเถอะเนอะ
เออไปอย่าให้มันได้มีข้ออ้างให้นุเนี่ย
อ่ะแม่เอ้ย ฉันบานตะกดประกดโอยเจนี่
เริ่มเป็นสั้นแล้ว
ไปไหน
เออ
ย่านจะได้ลื่น
ตกเสนอ
ว่าได้เลย
อืม
เดี๋ยวจะให้แมคโครตักบอก
แม่ หักเลย no no เราอ๋อที่เป็นไงเพิ่มมาครับ
ให้อะไรนะ
อีไอไอไอสนอมเตอโจ๊กเตรเอง
เอาบัดนี้เขาต้องมีข้อ
แม่ แม่
ตักไหม
กี่กี่มรอยทายโนเด้อแต่กี่โมง
มินจะไปดูไหม
นะ
แต่กี่โมงกี่โมงทาย
เดี๋ยวไปชวนพี่หมิวไปดูด้วย
เออกี่โมงเดิน
กลับได้อ่ะ
เออกี่โมงเดิน
กินหรือยัง
แม่
ออกไปมาว่าได้
โมงเดิน
อ๋อ
เออกี่โมงทาย
ห้าสามเก้าเหรอครับ สองเส้น ทีนี้เราต้องมีข้อตกลงกันนะ
อะไร
ถ้าจะคุยอะไรต้องให้รู้ให้รู้กันทุกคนนะ
อะไรก็คุย
จะรู้กันสองคนไม่ได้นะ
เขาคุยเรื่องงานรำ
มันต้องมาแน่งอยู่สองคนเนี่ยมันไม่ได้นะมันต้องมีข้อตกลงกันแล้วนะ
เขาคุยนะเรื่องงานรำ
เออตอบ
โอ้โห
มือนี่เสียมาตายแล้วมือนี่
อยาก
เอาบอกไปก่อนนะเขามีนัดเที่ยงคืน
พี่โก พี่โกกลับมืออื่นเหม่
ตายแล้ว นี่เหรอ ไอ้พร้อมสิเคียงข้างไป คือประเด็กเส
นี่ผมแค่ ใครไม่แคร์ ดอกแคร์ โรเบ้
ฮะ บอกจะไก่จอบกันไหนไป
ใครไม่แคร์ดอกแคร์
แม่กับแค่จ้า แต้มคุยรถกูเจ้า
มือก็เลยคนบอลบ่บ่เสียมันน่ะ ไม่ได้ดังใจ เห็นล้อล้อแล่แล่
เรากำลังห่าวตอน พันกำลังได้ใจอยู่
ตอนนี้กับเป๊ไปเป๊มา
ตายแล้วเนาะพอปอกเฮ็ดจังไดเนาะบาดนี้เนาะ
เออนั่นแหละเจ้าเจ้าเสีย
ตลอดเป็นจังไดเนาะ
เจ้าเจ้าเสียนั่นแหละ
จักแล้ว
บอที่มันมันมันเล่นบอลเราใจเก่าไหม
เออมันก็บ่ดูดันคือครอบแหล้ว สไตล์ไปสไตล์มัน
มันสไตล์ไหมสไตล์มัน ไอ้สำหรับไอ้มันสไตล์ต่อบอล
บ่บ่ฟอร์มแมนยู
นะ โอ้แม่นด้วยบู๊อยู่จนถึง
เขาอยู่ประเทศไทย
ฮะ โอ้หมู่บ้านชนะอยู่ หรือว่าหมู่กรชนะอยู่สามสองอยู่ชนะนิวคาสเซิล
แค่พาลีเลยเนาะ
ไปแพ้พาเลทที่ศูนย์ไหม
แค่กระจอกเนาะ แค่ที่ไม่ แค่ที่น้อยเนาะ
เออเป็นเป็นโรบินฮูดเด้อ แมนยูเป็นโรบินฮูดเด้ เออ ชนะทีมใหญ่มาแจกแต้มทีมน้อยอย่างนี้นะ
เออ
เหมือนกับปล้นคนรวยมาแจกคนจนอะไรเงี้ย
เขาให้หลายหรือมั้ง
ปีนี้ชนะลิเวอร์พูลได้ดี
เขาเขาย่านตก ทีมน้อยเขาย่านตกสั้นเขาเลยขอ
เออขอดิ
ขอจังหน่อยขอแต้มแน่เขาว่า
ใจบุญโว้ย
ใจบุญใจบุญนะโรบินฮูดจังวะ
จะไปชนะที่ง่ายๆมันสมศักดิ์ศรีเนาะ ทีมน้อยๆเขากินกินอีกหลาย
ใจบุญทักทีแต่ไม่เลิก
ห้าสามแปด กับห้าสี่หนึ่ง
หาสามแปดหาสี่หนึ่ง
เฮ้ย
ชวนชวนชวน
มาส่งหน่อยพี่อัน
ครับ อืม
เออ
อืมบ้านนา โอ้แดดมาแล้วพี่น้อง
ทุตัวไหนจ้ะ
สบายเนาะ
จอโทรศัพท์ตุกกระเดา
น่ะ
หนู
อ๋อ
กอดเรียนแต่
ละพอลูกบ้าง
เอ๊ะ
ทัวร์ลง
ลุงพุงยายใจอยากมีแฟนอยู่เดี๋ยวจะหาค่อยแอบชอบไอ้เปรี้ยวอีกจะยุ่งเลย
เออเออ
โน่ โชว์ระมุกระมับของจะหาพาตัดเสดย
มามาคลิปไป สองสี่ โอ้
โอ้นุมาแดดออกเลยเว้ย
อืม
เอามา
โอ้โหเจ้าก็ได้สีมันยศไหลมา เอาซะยศติ๋งๆเลย แต่เรื่องสีไหมวะ
เอาซะเยิ่มเลยบอกอีพ่อ
แต่เรื่องสีไป ยัง
ถอดถอดปลั๊กมันนะ บางๆทำไปทางนี้ก็พอ
เอาปลั๊กไฟเหรอ
ครับ
ยังจะซื้อลงบ่บ่
พอแล้วปลั๊กไฟ
คือว่าเสื่อมมันแล้ว
อ๋อก็เอาขึ้นมาอีกสองแผ่นก่อนให้มันได้มีที่ยืนครับ ข้าไปที่เด้อเดี๋ยวนี้ ข้าไปใส่
ฮะ
ข้าไปใส่
เฝ้าให้เฝ้าแล้วตัว
อ่า ห้าอยู่ไปเห็นบอก
เออถือว่ามันมาแล้วง่ายเดี๋ยวที่โกสิเมื่อหรอพี่แม่
โอ้ย ไม่เสร็จไม่เลิกวันนี้น่ะ
ไม่เสร็จไม่กลับ
ไอ้ยะไม่เสร็จไม่ให้กลับ
อืมอืมจ้า โอ้
แน่นอนเลยสิบเจ็ด เพราะอะไรยาวหลาย